ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรืออ่าวนางนะครับกำลังจะไปเที่ยว one day trip นะครับ กับทางทริปของบริษัททัวร์นะครับเขาจัด one day trip มานะครับ แค่คนละพันนิดๆเองนะพันกว่าบาทต้นๆเองนะครับ one day trip นะครับเป็นราคาที่ถือว่าคุ้มมากเลยนะกับการเที่ยวล่องเรือดำน้ำดูปะการังไปเกาะพีพีไปอ่าวมาหยานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลยทำเป็นคลิปรีวิวให้ดูครับว่าการท่องเที่ยวในทริปนี้เป็นยังไงบ้างครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ไปดูกิจกรรมกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้เราเตรียมแล้วครับ ลงทะเบียนเช็คอินเข้านะเพื่อลงเรือไปนะครับ อันนี้มันเป็นทริปที่คนไปเที่ยวเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีกี่เจ้ากี่ลำเนาะ แต่ว่าเรือที่ไปก็เป็นเรือลำใหญ่อยู่นะครับสปีดโบ๊ท
30 นาทีนะครับ น้ำดื่มฟรีในถังสีแดงนะครับ ครับ ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะครับบอกผมได้นะครับ แต่เดินช้านิดนะครับขาเป๋อยู่ครับ โอเคนะครับ ระวังหมวกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะ speed กันแล้วนะครับ วันนี้ก็ feel ประมาณไปเที่ยวตลาดนัดกันนะครับเนาะแค่บริษัทผมก็เข้าประมาณ7 ลำแล้ว ไม่ต้องนับถึงบริษัทอื่นนะครับ
นี่เกาะแรกที่มาก็คือเกาะไม้ไผ่นะครับ น้ำใสมากนะครับ น้ำขาวใสเลยนะครับ เห็นข้างล่างเลย ตอนนี้ยังดีหน่อยแดดยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ เมฆยังพอช่วยอยู่นะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยว จะร้อนกว่านี้อีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับ น้ำใสมาก ทะเลอันดามันนี่สวย จริงๆนะครับ สวยมากๆเลย นี่ขนาดเป็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะนะ สีน้ำทะเลก็ยังสวยอยู่เลยนะครับ อยากให้เก็บแบบนี้ไว้นานๆ นี่ก็มาที่อ่าวมาหยาแล้วนะครับ ก็ เรือเยอะมาก นักท่องเที่ยวเยอะมาก นะครับ ลงเสร็จก็ต้องรีบขึ้นเลย ตรงนี้เป็นโป๊ะนะครับ เราก็รีบเดินขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ เราจะใช้เวลาอยู่ตรงนี้ 50 นาที ผมเคยมาเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วครับ มันไม่มีท่าเรือตรงนี้นะ ตอนนี้เขาสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ น้ำสวยมาก นู่นนะครับมีปลาด้วย โอ้โห ปลาตัวเบ้อเร่อเลย เห็นปลาไหม
เข็ม
ปลาเข็มตัวเบ้อเร่อเลย
จะเจอฉลามไหมวันนี้
ไม่น่าเจอหรอกนักท่องเที่ยวเยอะ อยากโดนฉลามงับเหรอ ฉลามนั้นชอบงับคุณ โอ้ยครับ ให้ดูครับ วิวข้างหลังเนี่ยสวยมาก นี่ครับถึงแล้วครับอ่าวมาหยาครับ ที่ล่ำลือครับโน่นไปขวามือโน่นมีร่ม ไหน โน่นร่มเยอะ นี่ครับที่โด่งดังนะครับเปลี่ยนไป เยอะเหมือนกันนะท่องเที่ยวเยอะ ให้ดูเลยนะครับว่ามันเป็นภูเขาโอบล้อมแบบนี้เลยนะ นี่นะครับแล้วก็เป็นทางเข้าตรงนู้น นะครับเมื่อก่อนเนี่ยคือเรือเนี่ยเข้ามาได้แต่เดี๋ยวนี้คือเขา มีการอนุรักษ์ใหม่ เขาทำท่าเรือด้านข้างครับแล้วเราให้เราเดินเข้ามาตรงนี้แทนนะครับ มีอยู่ช่วงนึงที่เขาปิดหาดนะคือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงพักฟื้นธรรมชาติจะมีปลาฉลามหูดำนี่แบบว่ายอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ อันนี้นะครับเขาก็ นักท่องเที่ยวก็เล่นได้นะครับตรงนี้ก็ธรรมชาติก็คืนฟื้นขึ้นมานะครับ นี่เลย เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นเพราะตรงนู้นจะเป็นถ้ำนะครับตรงนู้นก็จะเป็นถ้ำ ลึกนะครับขอไป นะครับน้ำใสมาก นักท่องเที่ยวเขาห้ามลงลึกเกินหัวเข่านะครับอันนี้ผมไม่ได้เกินนะผมอยู่ประมาณหน้าแข้งพอดีนะครับก็คือจะให้ดูว่ามันมีปลาฉลามหูดำ อยู่แถวนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า ลองยืนดูแป๊บหนึ่งไม่รู้จะได้ทันเห็นหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมานะครับผมบอกเลยว่าคุณจะเห็นปลาว่ายอยู่แถวนี้แน่นอนมันนอกจากปลาฉลามแล้วก็ยังมีปลาทะเลตัวอื่นด้วยนะครับที่เป็นแบบตัวสีๆสวยๆเยอะเลยนะเมื่อกี้อยู่นะผมว่าเขาน่าจะเห็นคนเขาน่าจะไปแล้วแหละอ๋อเมื่อกี้ใช้ GoPro ถ่ายแต่ GoPro แบตก็งอแงอีกแล้วครับเลยต้องเอามือถือมาถ่าย นี่นะครับเหลือเก็บบรรยากาศให้ดูเลยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะแฟนผมก็ มัวแต่เลือกรูปอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น feel นะครับอันนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนะครับ นี่ครับก็คืออ่าวมาหยาอ่าวที่ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับนี่นะ นี่ครับเดี๋ยวเป็นเลนส์วายให้ดูเลย นี่ครับสวยงามมากๆ น้ำสวยมาก ครับ พี่ไกด์สู้ชีวิตมาก <laughs> ขนาดไกด์นี่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ลงไม่ได้จ้า ถ่ายได้อย่างเดียว
ไปข้างหน้าก็ได้นะครับ
ลงไม่ได้นะครับ
ข้างหน้าก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ได้ ขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับถ่าย ตอนไหนก็ได้ครับที่ว่ามันไม่ใช่ตอนสงกรานต์นะครับรับรองว่าสวยแน่นอนครับ อันนี้ถ้ามันจอดเสร็จปุ๊บเรือมันจะติดกันหมดเลยครับออกไม่ได้
ก็ต้องไหล
ใช่ครับ เรียบร้อยหมดแล้ว
ขนมมันคือว่าเบื่อใกล้อยาก มันถือกันอะไรอยู่นี่
ของเราต้องเดินไปนู่น
ฉันจะเดินไป
อันนี้มันเป็นทางท่าเรือหลักที่เขาเข้ากัน เออ
Let's go, let's go, pink color, follow me. Pink color, follow me.
เรือเยอะมาก เด็กอ้วนมันนอนแน่ อุ้ยปลาเต็มเลยหนู ปลาเต็มเลยโหเสียดาย GoPro ไม่น่าพังเลยโอ้ยแม่งแบต ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับจะบอกว่าทริปนี้เป็นทริปที่ผมนะเสียกล้อง GoPro ไปเลยนะครับก็คือน้ำเข้าครับตัวสวิตช์เปิดปิดมันเสียนะครับรอยฉีกขาดน้ำมันเลยเข้าได้บวกกับแบตเตอรี่ผมก็เสื่อมด้วยครับมันเลยทำให้ทริปนี้ผมใช้ GoPro ได้ไม่เต็มที่เลยพลาดโอกาสถ่ายรูปใต้น้ำสวยๆเลยนะครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจช่องผมให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการซื้อกล้องใหม่เอามาถ่ายทำคลิปในคลิปหน้านะครับสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตฝากเอาไว้ด้วยนะครับหวังว่าจะชอบนะครับกับการรีวิวคลิปท่องเที่ยวแบบ one day trip แบบนี้นะครับแล้วผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้านะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ